มีงบอย่างจำกัดแล้วอยากจะซื้อประกันสุขภาพให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุด หลายๆคนค่ะ ซื้อประกันมาแพงแสนแพงแต่ถึงเวลาเคลมไม่สามารถเคลมได้ เพราะว่าเราเลือกตัดสินใจซื้อแบบประกันไม่ตรง หรือว่าไม่ได้ผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ วันนี้แปมจะพามาดูนะคะ ว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนให้เราได้ผลประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะ เราต้องเลือกสัญญาหลักที่มีระยะเวลาคุ้มครองแบบยาวๆค่ะ เช่น เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ นะคะ หรือว่าจะเป็น เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า ก็ได้ ซึ่งตัวสัญญาหลักเนี่ยแปมแนะนำว่าซื้อไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเราเน้นเรื่องของตัวประกันสุขภาพ เราซื้อไม่เกิน หนึ่งแสน บาทก็ได้ค่ะ ซึ่งค่าเบี้ยเนี่ยไม่เกิน สามพัน บาทแน่นอน แนะนำให้ซื้อเป็นสัญญาเพิ่มเติมเป็นในส่วนของสุขภาพ แบบเหมาจ่ายค่ะ จะเลือกซื้อเป็น ห้า ล้าน สิบห้า ล้านก็ได้ ค่าเบี้ยในส่วนของการซื้อประกันตรงนี้เนี่ยแบบเหมาจ่ายจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึงไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ตีกลมๆสัก สองหมื่น ก็ได้ค่ะ แล้วแต่อายุของผู้เอาประกันเนาะ ถ้าหากว่าเราเลือกเป็นแบบนี้นะคะ เราจะได้ความคุ้มครองครอบคลุมในส่วนของการรักษาพยาบาล กรณีเราเจ็บป่วยไปแอดมิดโรงพยาบาลก็จะจ่ายตามจริง บางคนเนี่ยจะมีการซื้อเป็นประกันสุขภาพนะคะ เป็นจำกัดจำนวนต่อครั้งต่อโรค ก็คือถ้ามีการติดตามอาการต่อบางครั้งมันเบิกต่อไม่ได้ เลือกซื้อเป็นสองตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวแบบเหมาจ่ายเนี่ยเขาก็จะมีการคุ้มครองเช่นเดียวกันในกรณีที่เราเป็นอย่างเช่นโรคมะเร็งเนาะเขาก็สามารถที่จะเบิกเคลมได้ในส่วนของประกันเหมาจ่ายไปได้ด้วย คนไหนนะคะที่บอกว่าเรามีงบประมาณเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึง แปมก็แนะนำตัวสัญญาเพิ่มเติมเป็นพวกประกันโรคร้ายที่เป็นแบบเจอจ่ายจบนะคะ ที่เราสามารถซื้อได้ ซึ่งตัวประกันโรคร้ายตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลือกซื้อทุนประกันที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ ค่าเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สามพัน บาทอยู่แล้ว ซื้อได้ถ้ามีงบประมาณเพิ่ม หรือคนไหนที่บอกว่ายังมีเงินอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วเราอยากได้ครอบคลุม ก็สามารถซื้อเป็นสัญญาเพิ่มเติมค่ะ เป็นชดเชยกรณีนอนที่โรงพยาบาลเนาะอาจจะซื้อค่าชดเชยอยู่ที่วันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ค่าเบี้ยก็คงจะไม่เกิน สามพัน บาท ถ้ารวมคร่าวๆนะคะ ตามที่แปมยกตัวอย่างมา ค่าเบี้ยประกันรวมๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน สองหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้แปมถือว่าโอเคนะคะ ได้ทั้งสี่หัวข้อเลย สำหรับคนไหนที่บอกว่ากำลังเลือกอยู่ลองเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจ เลือกแบบประกันที่ตรงความต้องการของคุณมากที่สุดได้เลยค่ะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องพี่ป๋อมแป๋ม Life Exclusive ได้เลยค่ะ